ที่เห็นนี้คือประตูทางเข้าพุทธคยาด้านทิศเหนือ ตอนนี้ไม่ได้เปิดแล้วปิดให้ไปเข้าด้านทิศเดียวคือทิศตะวันออก เมื่อเข้ามาที่พุทธคยาสิ่งแรกที่ต้องเจอเจออันดับแรกคือ ป้ายให้ถอดรองเท้า ป้ายถอดรองเท้า คือตัวนี้ เขาให้ถอดรองเท้าตั้งแต่ตรงนี้ แต่มีชาวพุทธหลายส่วนไม่ยอมถอดรองเท้าใส่รองเท้าเข้าไปย่ำข้างใน โดยเฉพาะทิเบตอันดับหนึ่งเลยไม่ค่อยถอดรองเท้ากัน ชาวพุทธไทยก็เยอะที่ไปหมกหมกข้างในกันเอารองเท้าไปวางข้างในซึ่งผิด ไม่สมควรวิหารลานเจดีย์ห้ามใส่รองเท้าเข้าไปใส่ถุงเท้าได้อยู่ ถ้าจะใส่รองเท้าใส่ด้านนอกนี่ยังพอได้ ใส่รอบนอกอย่างเงี้ยยังพอได้อยู่เนี่ยรอบนอกนี่ถือว่ายังพอใส่รองเท้าได้ แต่ถ้าด้านในไม่ได้แล้วเขามีป้ายบอกตั้งแต่ทางเข้าทุกอัน แต่ชาวพุทธหลายส่วนก็ยังฝ่าฝืน บาปกรรมวิบากกรรมของการใส่รองเท้าเข้าไปในวิหารลานเจดีย์นั้น จะทำให้ถูกเหยียบย่ำเหยียดหยาม พระเจ้าพิมพิสารเป็นตัวอย่าง พระเจ้าพิมพิสารนี่เป็นตัวอย่างที่ถูกกรีดเท้าเพราะว่าใส่รองเท้าเข้าไปในวิหารลานเจดีย์สวมรองเท้าเข้าไปเหยียบเสื่อของพระสงฆ์ โดยที่ยังไม่ได้ล้างนั่นคือวิบากกรรมของพระเจ้าพิมพิสาร ถ้าตรงแถวนี้ยังใส่รองเท้าได้อยู่ แต่ข้างนอกนั้นเขามีที่ฝากรองเท้า